สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลานี้สองทุ่มของประเทศสวีเดนยังแดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่นะคะพี่น้องค่ะสังเกตดูหน้าต่างข้างหลังบ้านตอนนี้อีกไม่กี่นาทีก็สองทุ่มค่ะพี่น้องแต่ก็ยังแดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่นะคะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะแวดวงหมอลำ ในคลิปนี้มาเกาะสถานการณ์เกาะติดตาม แวดวงหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะมันเกิดอะไรขึ้นกับเสียงอีสานนั่นแหละค่ะเมื่อแม่นกน้อยไปขึ้นเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปต่ออย่างไรเอาเป็นว่ามาดามหน่อย มีความสงสัยอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะก็เลยอยากเอาตรงนี้มาถือว่ามาขยายมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันเพราะว่าเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาไปเห็นแม่นกน้อยอุไรพรนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ไปขึ้นเวทีไปเป็นแขกรับเชิญของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละค่ะซึ่งมันก็เป็นเอ๊ะอะไรอย่างไงอยู่นั่นแหละค่ะเพราะว่าคนที่เขาติดตามข่าวเรื่องราวอยู่เนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าซึ่งแม่นกน้อยก็มีการได้พูดบนเวทีแล้วล่ะค่ะพี่น้องขาหรือไม่ก็มีการสัมภาษณ์บนรถตู้ออกจากปากแม่นกน้อยเองว่าไม่ต้องดรามงดราม่าอะไรนะคะว่าเป็นอะไรทำนองนั้นมาดามหน่อยได้ยินแล้วก็ถือว่าเอามา เป็นข้อ เขาเรียกว่าสงสัยอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องขาว่าจะไปต่อได้ไหมจะไปต่ออย่างไรนั่นแหละค่ะว่ากรณีที่แม่นกน้อยไปขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงปกติแล้วมันก็ไปการไปขึ้น ในแวดวงหมอลำไปเป็นแขกรับเชิญไปขึ้นเวทีของแต่ละวงอะไรอย่างไรเนี่ยมันก็เป็นปกติอยู่แล้วล่ะค่ะรับเชิญนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรแต่เคสของอ่าแม่นกน้อยเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นเคสที่ไม่ปกติอย่างนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะก็อย่างที่เรารู้กันเสียงอีสานก็อ่าเป็นการที่อ่าวงไม่ ไม่โด่งไม่ดัง เหมือนเมื่อก่อนเป็นเพราะว่าหนึ่งละการที่ทำอะไรอย่างไรมันมีวงรุ่นน้องรุ่นลูกเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายอย่างที่เรารู้กันนะคะพี่น้องขาจวบเหมาะกับกับการที่แม่นกน้อยเองมีหนี้มีสินอ่าเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมายซึ่งเงินในการบริหารวงก็คงจะยากจะไปนู่นไปนี่ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละค่ะพี่น้องขาว่ากับการที่ทำวงหมอลำวงอะไรก็ตามถ้าไม่มีเงินแล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นไม่ได้แน่นอนในการที่จะไป ออก สื่อสายตาพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นที่ไหนอะไรก็ตามนะคะพี่น้องขาแต่เราก็มาตามดูก็เป็นช่วงหนึ่งที่ วง วง ของแม่นกน้อยอุไรพรเสียงอีสานเนี่ยก็ถือว่าเป็นวงที่ drop อย่างนั้นแล้วกันนะคะแต่พอมาระยะหลังคราวนี้มาระยะหลังก็จะมีเฮียคนหนึ่งเฮียหน่อยเฮียหน่อยอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเป็นใครอะไรอย่างไรเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คราวนี้ก็คือก็คงจะเป็นประมาณว่ามาเซ็นสัญญากันแล้วก็จะมาปรับปรุงวงให้ดีขึ้นให้มีผู้คนนิยมชมคือไม่ให้หายไปนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าช่วงหนึ่งมันก็ถือว่านกน้อยอุไรพรเสียงอีสานนี่ก็ถือว่าหายไปอย่างที่ว่าแต่มาเฮียหน่อยนี่ก็พามาเพื่อที่จะรื้อฟื้น ช่องขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันโด่งดังขึ้นมามันก็เป็นไปตามนั้นแหละค่ะพี่น้องขามันก็คงจะเป็นประมาณช่วงหนึ่งวูบไปแล้วตอนนี้ก็มาดังขึ้นมาผู้คนที่ความนิยมชมชอบยังเป็นโลโก้ของเสียงอีสานของนกน้อยอุไรพรอยู่อย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะ เราก็ปฏิเสธไม่ได้ ขณะเดียวกันค่ะพี่น้องขามันก็มีข่าวการที่แม่นกน้อยอุไรพรเป็นหนี้เป็นสินนี่แหละมันก็เลยประกอบกันเยอะแยะมากมายทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วพอเฮียหน่อยเข้ามาเพื่อปรับปรุงก็มีทีมงานเข้ามาเพื่อที่จะทำให้นกน้อยอุไรพรไอเสียงอีสานเกิดขึ้นใหม่แล้วก็ดึง นักร้องหมอลำนู่นนี่นั่นอะไรมาเยอะแยะมากมายก็ทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมานั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ทำไมอยู่ๆแล้ว นกน้อยอุไรพรตัวนกน้อยตัวแม่นกเองไปเป็นแขกรับเชิญแล้วก็มีการพูดในคลิปแล้วก่อนหน้านั้นก็มีผู้คนสงสัยคนที่ติดตามในแวดวงหมอลำก็มีการสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปขึ้นเวทีของ เสียงอีสานทำไมปล่อยให้เสียงอีสานคนอื่นทั้งๆที่มันเป็นโลโก้ของตัวเองคำว่าเสียงอีสานมันก็เหมือนกับว่าเป็นแม่นกน้อยแน่นอนแล้วก็แม่นกน้อยเองเขาก็พูดไว้ก่อนตั้งนานแล้วแม้กระทั่งไปออกรายการของคุณวิทยวัฒน์อะไรต่างก็ตามเนี่ยบอกว่าทำไมไม่ยุบวงทำไมไม่นู่นไม่นี่ทำไมไม่ไม่เลิกเลยเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมายเป็นติดหนี้ติดสินด้วยอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะรื้อฟื้นได้หรอกเพราะว่ามันติดหนี้เยอะแยะมากมายทั้งดอกทบต้นทบต้นมีข่าวมีคราวกันตอนนั้นน่ะอย่างที่ว่านะคะพี่น้องคะแต่แม่นกน้อยก็พยายามที่จะพูดออกสื่อทุกช่องในการสัมภาษณ์เรื่องนี้ก็บอกว่ายังไงเขาก็ไม่ยุบเขาจะไม่ขายเพราะว่ามันเป็นเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นอะไรของแม่นกน้อยแล้วฉะนั้นก็คือจะไม่ยุบวงจะไม่ขอตายในวงขอตายในเสียงอีสานนั่นคือสิ่งที่แม่นกน้อยเขายืนยันมาตั้งแต่ต้นนะคะพี่น้องคะแต่พอเฮียหน่อยเข้ามาเพื่อที่ปรับปรุงวงให้มันดีขึ้นมันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งเหมือนกันแต่คราวนี้ทำไมถึงเกิดอาการว่าไม่ได้ไปขึ้นเวทีอย่างมีการไปอาออกงานออกทั้งวงวงใหญ่ของเสียงอีสานแต่ไม่มีแม่นกน้อยไปขึ้นเวทีด้วยแล้วอยู่ๆแม่นกน้อยก็ดันมาโผล่อยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไงคะพี่น้องคะอย่างที่มาดามหน่อยบอกว่าการที่มาโผล่ใครเป็นศิลปินรับชงรับเชิญมันก็ได้อยู่แต่ของแม่นกน้อยนี่มันผิดปกติไงคะฉะนั้นก็คือแม่นกน้อยก็เลยมีการพูดมีการชี้แจงให้ฟังบอกว่าค่ะพี่น้องคะถ้าใครที่ติดตามก็คงได้ยินแล้วแหละแม่นกน้อยมาพูดในการที่ตอนที่นั่งรถตู้หรือไม่ก็มีการไลฟ์สดหรือไม่มีคนถามมีคนมาสัมภาษณ์อย่างที่ว่าแม่นกน้อยก็พูดออกมาชัดเจนแล้วก็เขามีการตัด เป็นช็อตเด็ดเพื่อที่จะให้พวกเราติดตามดูนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแม่นกน้อยพูดอย่างนี้ว่ากับการที่ไม่ได้ไปขึ้นในวงเสียงอีสาน หลายคนถามมาก็ไม่อยากให้เป็นรามงราม่าก็เป็นเพราะว่าแม่อันนี้คือจากปากแม่นกน้อยนะคะพี่น้องคะก็เป็นเพราะว่าเจ้าภาพเขาจ้างงานในงานนั้นในบ้านนั้นในนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรเขาจ้างวงเสียงอีสานเขาไม่ได้จ้างนกน้อยอุไรพรนี่คือเสียงออกมาจากปากของแม่นกน้อยนะคะพี่น้องคะแล้วอย่างหนึ่งแกก็เลยถามเฮียหน่อยเหมือนกันว่าเฮียหน่อยมีการพูดบอกว่า เจ้าภาพเขาไม่ต้องการที่จะจ้างก็คงจะเป็นรายได้เป็นส่วนหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะพี่น้องขาก็คือเจ้าภาพเขาก็บอกมาเขาบอกว่าไม่จ้างนกน้อยอุไรพรจ้างก็คือทีมงานของเสียงอีสานเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่ได้ยินออกจากปากของแม่นกน้อยอุไรพรค่ะพี่น้องขาแต่คราวนี้คือคนที่เราฟังเราก็ถามตาม ทุกคนก็คงจะถามแบบเดียวกันว่าเอ๊ะมันเป็นแบบนั้นได้อย่างไรกับการที่เขามารื้อฟื้น วงเพื่อที่จะให้มันเกิดเสียงอีสานมันก็เหมือนกับว่าแม่นกน้อยอยู่แล้วมันก็อยู่ที่ว่าการที่เราเซ็นสัญญาอันนี้เราไม่รู้ด้วยกับเขาไงคะพี่น้องขาภายในเขาคิดอย่างไรว่ากับการที่จะเอาโอเคมาทำวงใหม่มาเกิดวงใหม่มาทำวงให้มันดีขึ้นใหม่อะไรยังไงโลโก้ของเสียงอีสานมันก็แม่นกน้อยอยู่แล้วมันมีด้วยเหรอกับการที่เขาจ้างแต่ละคนนี่ต้องระบุลงไปในนั้นเพราะว่าแม่นกน้อยก็พูดอยู่ว่าต้องระบุว่าต้องจ้างแม่นกน้อยด้วยหรือว่าเวลาเขามีการเซ็นสัญญากันก่อนที่จะมาทำวงขึ้นใหม่เนี่ยอาจจะมีการเซ็นสัญญากันบอกว่าจ้างเสียงอีสานก็ต้องให้เจ้าภาพระบุด้วยว่านกน้อยหรือไม่นกน้อยแต่เอ๊ะมันมันโลโก้ต่างๆมันก็ต้องเสียงอีสานก็คือนกน้อยอยู่แล้วทำไมถึงไปตีความหมายแบบนั้นก็ไม่แน่ใจเพราะว่าแม่นกน้อยเองก็บอกว่าทางเจ้าภาพเองทางเฮียหน่อยบอกว่าเจ้าภาพเองเขาจ้างเสียงอีสานเขาไม่ได้จ้างนกน้อยอุไรพรแม่นกน้อยอุไรพรนั่นคือสิ่งที่เราได้ฟังแล้วเราก็มีการที่ได้ฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจค่ะพี่น้องค่ะหรือว่ามันจะเป็นประมาณโอเค คนที่รับงานหรืออะไรอย่างไรพยายามที่กีดกันเป็นเพราะว่าในการที่เซ็นสัญญากันที่จะมาทำให้วงเสียงอีสานดีขึ้นแล้วก็มาปรับปรุงเสียงอีสานเนี่ยมีการเซ็นสัญญากันโดยที่บอกว่าแม่นกน้อยไม่มีบทบาทอะไรเพียงแต่ว่าพูดง่ายๆบ้านเราก็คือเขามาเทคโอเวอร์เขามาซื้อของโลโก้ของเสียงอีสานแต่คำว่าแม่นกน้อยนี่จะไปด้วยไม่ไปด้วยอะไรก็ตามหรือเปล่าหรือก็ถ้าไปด้วยก็ให้เป็นค่าจ้างงานงานไปเฉพาะตัวแม่นกน้อยแต่ทั้งวงนี่เฮียหน่อยเป็นคนทำเองอันนั้นเราไม่รู้ไงครับพี่น้องขาหรือไม่ก็กับการที่มีการตกลงการแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือไปทั้งวงนั่นแหละแต่คำว่าแม่นกน้อยมาบอกว่า เจ้าภาพเขาไม่จ้างนกน้อยอุไรพรเขาจ้างแค่วงเสียงอีสานเราก็มันก็ตีความได้หลายอย่างไงครับพี่น้องขาเพราะว่าเราไม่รู้เบื้องเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องในที่เขามีการเซ็นสัญญาก่อนที่จะมาทำวงให้แม่ให้เสียงอีสาน เกิดขึ้นใหม่เนี่ยเราไม่รู้ว่าข้อกฎหมายตรงนั้นเขามีการเซ็นระหว่างนกน้อยอุไรพรที่เป็นต้นตำรับหรือเป็นโลโก้ของเสียงอีสานเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะเซ็นอะไรนะคะพี่น้องคะหรือว่าการที่พอปรับปรุง นกน้อยเอ้ยปรับปรุงเสียงอีสานขึ้นมาแล้วเห็นเป็นเงิน ไปออกที่ไหนมีผู้คนมีประชาชนให้ความนิยมชมชอบหรือไม่ก็นกน้อยอยากได้เงินมากขึ้นหรือนกน้อยงอแงแม่นกน้อยงอแงหรือแม่นกน้อยอยากได้เงินมากขึ้นอะไรยังไงเราไม่รู้ไงครับพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่ เอฟ ซี เขาก็มีการพูดแล้วก็เป็นการพูดแบบสงสัยแล้วกันว่าเอ๊ะ มันเกิดจากเหตุการณ์อะไรในกรณีสองคนนี้สองคนนี้ก็หมายถึงว่าหนึ่งล่ะคนที่ คือแม่นกน้อยคนที่เป็นโลโก้ของเสียงอีสานเจ้าของเสียงอีสานอย่างที่ว่าแต่ในเมื่อมันมันหลุดลงไปแล้วมันมันหล่นลงไปแล้วมันไม่มีมันไม่มีเสียงอีสานอาจจะมีการปิดตำนานไปด้วยซ้ำแต่มันก็มีเฮียหน่อยเข้ามาเพื่อที่จะมา ทำให้มันเกิดขึ้นมาใหม่แต่มันอยู่ที่ว่าเซ็นสัญญากันอย่างไรไงคะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เราก็ต้องติดตามดูแล้วกันว่ากับการที่เอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วมันจะไปต่อได้อย่างไรถ้าเป็นแบบนี้แล้วอาจจะเป็นประมาณคนนั้นก็ พูดอีกอย่างคนนี้ก็พูดอีกอย่างหรืออะไรอย่างไรหรือจะมีการไม่แน่อาจจะมีการคนที่ทำก็คงจะไม่ไปต่อหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะว่าแม่นกน้อยก็ยังยืนยันทุกครั้งว่าเขาขอตายกับเสียงอีสานนี่แหละจากนั้นก็คือกับการที่ทำไมไม่ยุบวงทำไมไม่นู่นไม่นี่อะไรอย่างไงต่อก่อนนั้นก็พยายามที่ดิ้นรนทุกอย่างอยู่เพื่อที่จะคงไว้เพื่อเป็นเสียงอีสานเป็นตำนานอยู่แล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสไตล์ของแม่นกน้อยที่เขายึดมั่นอยู่ตรงนั้นมันก็อย่างที่บอกเขาสร้างมาโลโก้ของเสียงอีสานก็คือแม่นกน้อยอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะแต่ถ้าแม่นกน้อยออกมาพูดเป็นแบบนี้บอกว่าเป็นงานงานไปเจ้าภาพเขาจ้างแล้วก็ไม่จ้างมีด้วยเหรอเจ้าภาพจ้างโดยที่บอกว่าไม่เอานกน้อยนะต้องการดูแค่เสียงอีสานเป็นไปได้เหรอมาดามหน่อยไม่ก็ไม่เห็นด้วยนะกับการที่เป็นข้อมูลตรงนี้ว่า เจ้าภาพเขาไม่จ้างเขาจ้างเฉพาะวงเสียงอีสานแต่เขาไม่เอานกน้อยเป็นไปได้เหรอหรือว่าจะมีปัญหาขัดกันภายในหรือไม่ก็พอมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ต้องการเพิ่มค่าตัวหรืออะไรอย่างไรแต่จริงๆแล้วนกน้อยเองแม่นกน้อยเองก็ควรที่จะนึกถึงว่าวงของตัวเองมันไปไม่รอดแล้วก่อนที่จะไปยอมให้คนอื่นเขามา ทำวงให้มันดีขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องยอมตกลงในสิ่งที่เขาเขียนข้อสัญญาอะไรอย่างไรนั่นหรือเปล่าแล้วก็ทำวงคืนเผอิญมันทำแล้วประชาชนยังให้ความนิยมชมชอบอยู่อาจจะมีปัญหางอแงตามหลังหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะแต่ที่สำคัญก็คือกับการที่สัญญาอันนั้นมันระบุไว้ว่าอย่างไรแล้วต่อไปจะเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นแบบนี้มาดามหน่อยมองว่าอาจจะไปต่อกันได้ยากนะคะพี่น้องคะเราก็ติดตามดูก็ให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นเฮียหน่อยเองผู้ที่มาปรับวงใหม่มาทำวงใหม่ให้มันขึ้นมาอีกทีหนึ่งแต่ขณะเดียวกันก็คือคนที่เป็นโลโก้คนที่เป็น อันนามคนที่เป็นเสียงอีสานจริง ๆ ก็คือแม่นกน้อยต้องการแบบไหนอะไรอย่างไร มันก็อยู่ที่ข้อตกลงเขาเราก็รอดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรบ้างนะคะพี่น้องคะแต่ฟังเสียงแม่นกน้อยพูดแล้วบางทีมันก็เอ๊ะตามอยู่ ประชาชนคนที่ติดตามอย่างเรานี่ติดตามตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เราก็ยังหวังว่าอ่าจะเดินทางไปด้วยกันในทางที่ดีอันไหนที่อาจจะไม่เข้าใจหรือหรือในการเขียน เขียนข้อตกลงกันอาจจะไม่ชัดเจนอะไรอย่างไรหรือเปล่าหรือยังไง เราก็รอดูค่ะพี่น้องคะสิ่งที่อาจจะเกิดมาตามมานี่จะไปต่อได้ไหมจะไปต่ออย่างไร เราก็สงสัยอยู่ก็รอดูนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจ ที่ ขอบคุณที่ติดตามนะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ